Harley Davidson StreetGlide Special114 รถปี 2022 วิ่งเพียง 14,400 ไมล์นะครับ มาดูนะ รถ Harley สวยๆ อีกหนึ่งคันนะครับ เข้ามาใหม่ๆเลย คันนี้ได้เป็นมือเดียวป้ายแดงซื้อสดมาไม่ติดไฟแนนซ์นะครับ เล่มสวยมากๆเลยนะ มาเรามาดูสภาพตัวรถกันนะครับ ดูสภาพดอกยางนะครับ ของ Dunlop นะ ดอกเหลือๆเลย รถวิ่งน้อยนะครับ ขยับขึ้นมามีกระเป๋า Harley นะครับ3ใบสวยๆเลย นี่ครับ มีกาดกระเป๋ามาแล้วด้วยนะ สภาพท่อนะครับ สวยๆ สภาพเครื่องเนียนๆ ตัวนี้มีคอยดีนะครับ เป็น S&S นะ แล้วก็มีกรองนะครับ Screaming Eagle แล้วก็มีการ์ดเครื่องด้านหน้ามาแล้วนะครับ ดูสภาพตัวรถสวยๆนะตามซอกนะครับ การ์ดหม้อน้ำ Harley สวยๆ นี่ครับ มีการ์ดกันล้มหน้ามาด้วย แล้วก็ปั๊มเบรกดิสเบรกสวยๆนะครับ โช้คหน้าเนี่ยไส้ในเป็น YSS นะ ขยับมาดูด้านบนนะครับ นี่ไอ้โม่งสวยๆเลย ไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์นะ LED สวยๆ ใสๆนะครับ มาดูตัวรถฝั่งนี้กันบ้าง มีสายหัวเทียนแต่งนะครับ Screaming Eagle นะ แล้วก็มีก้านเตะเกียร์แต่งนะครับ ดูสภาพแคร้งสวยมากๆนะครับ ตัวรถพร้อมใช้งานเลย ขอดูเลขไมล์หน่อยครับ มากับสีดำ Vivid Black นะ สวยๆเลยนี่ เบาะสวยๆ ไม่มีขาดไม่มียับนะครับ สีดำสวยๆเลยไร้รอยนะ นี่สัญลักษณ์ Street Glide แล้วก็มีฝาถังน้ำมันแต่ง Harley นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 14,449 ไมล์นะ ก็ประมาณ 20,000 ต้นๆนะครับ 20,000 กว่ากิโลนะ รถวิ่งไม่เยอะนะครับ ดูสภาพคอนโซล สวยๆเลย แล้วก็มีปลอกแฮนด์ Hart Luck ด้วยนะ มา ขอฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยครับ เครื่องเดินเรียบๆนะครับ สภาพรถดีมากๆเลยนะ เราตั้งไว้เพียง 1,190,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครกำลังมองหา Street Glide มือเดียวประวัติครบๆอยู่นะครับ อย่าพลาดนะคันนี้เพราะว่ามีประวัติ service ศูนย์พระราม 9 ตลอดทุกระยะเลยนะครับ ข้อมูลตัวรถช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างคลิปเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากครับ